ครับ เช้าวันจันทร์นี้ นะครับ ก็มาที่ตลาดเหล่านางามนะครับ นะครับ ก็เนี่ยครับก็เจอ สาวน้อยไอตัวนี้ต่อกันที่5,000 บาท นะครับ นี่นะครับ โอ้วัวก็มาเยอะนะฮะวัวเข้ามาเยอะ ไอ้วัวตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยซื้อกันที่5,000ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายดีนะฮะวัวเล็กๆตัวนี้ขายดี ทุกตลาดนะ นี่นะครับ
เข้าเหรอเด้อ
นี่ครับก็เหลือแม่ไอ้แม่สาวเหลือจะบาทแม่สาวเนี่ย
แม่สาวชื่อผาครับ
อ๋อ
ฮะ
นี่ครับไอ้แม่สาวตัวนี้เขาลองไว้15,000 บาท นะครับ
มันบ่ได้เลยหา มันบ่เป็นหยังดอกซ้ำเนี่ย
นี่ครับ วัวก็เข้ามาเยอะที่ตลาดเหล่านางามเนี่ยฮะวัวเข้ามาเยอะ
เอาว่า
นะครับ
บาท เอาว่าไปเสียรอบบาท
นะครับผมถ่ายบรรยากาศนะ นะครับตลาดเหล่านางามนี่เปิดทุกวันจันทร์นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวนะวัวทุกรุ่นทุกขนาดทุกแบบนะมาที่ตลาดนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้านายฮ้อยก็มาซื้อกันเอง นะแต่ชาวบ้านก็ มีน้อยนะครับมีน้อย นะครับ นะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นสอบถามเป็นรายตัวนะ ไอ้หนุ่มน้อยตัวนี้ร้องไม่ได้16,500 บาทนะ นี่นะครับ ก็16 บาทก็ได้16,000นะฮะตัวนี้หล่อนะ หล่อ นะครับ แบบนี้คงได้ขายนะคงได้ขายเดี๋ยวก็มีคนมาต่อนะ นะครับ กับคลิปนี้เอาไว้ตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นรายตัวสอบถามเป็นรายตัวนะครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ